สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะมารีวิวนะคะ กระเป๋ารุ่นใหม่สีใหม่คุมโทน สุภาพและผู้ดีมาก กับรุ่นยอดฮิตของเรานะคะ คือรุ่นนี้เจ้า LD ไซส์ 26 cm เป็นรุ่นใหม่ของทางร้านเรานะคะ ของแบรนด์ไทนี่ลูกค้าจ๋าไซส์รุ่นนี้นะคะ ใหญ่กว่าเดิมเดิมทีเราขายไซส์ 22 รอบนี้เราจัดมาให้แล้วไซส์ 26 มี 3 สีพร้อมส่งลูกค้าจ๋าความคุมโทน สุภาพมากใช้ได้ดีสวยทุกสีเลยนี่เลย ลูกค้าขาสีนี้นะคะจะออกเป็นสีโทนแบบว่าน้ำตาลเทาๆนะคะ เป็นสีทูบนะคะ แล้วก็สีนี้นะคะ จะเป็นสีแอปพิคอร์จะเป็นสีชมพูอมแบบว่ากะปิกะปิสวยเป็นสีที่ขายดีของทางร้านนะคะ และอีกสีหนึ่งสุดยอดเลย ความคลาสสิกสีดำ Black Sherbet คือเป็นสีที่ทุกรุ่นน่ะต้องมีกระเป๋าสีดำรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับของแถมทั้งหมด 3 รายการนะคะ เป็นสายหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นสายสปอร์ตแบบนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมด้านในนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้เป็นกระเป๋าทรงหมอนนะคะ มีซิปแล้วก็มีตัวปิดกระเป๋าอย่างดีเลย ของไม่หล่นไม่หายแน่นอน รุ่นสายสปอร์ตจะเป็นสีคู่ตัวกับกระเป๋า และอีกหนึ่งอย่างที่แถมให้สำหรับคนที่สั่งซื้อภายในคลิปนี้ ปอมๆมูลค่า 390 บาท อันนี้แถมฟรีให้ค่ะ ลูกค้าด้านในกว้างใหญ่มาก บุหนังอีกหนึ่งชั้น ดีมากค่ะ ควรค่าแก่การตำจัดเลยค่ะ